สุดยอดศาสตราวุธของเหล่ารอยัลไนท์มีอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการออกอาวุธนะครับผมวันนี้ผมจะเอาสิ่งที่เรียกว่าศาสตราวุธหรือก็คืออาวุธสุดยอดของเหล่ารอยัลไนท์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมเคยทำคลิปดิจิมอนรอยัลไนท์ไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็คือทำเกี่ยวกับรอยัลไนท์แต่ละตัวไปเลยว่าข้อมูลของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงพวกรอยัลไนท์ที่เป็น X Antibody อย่างเงี้ยครับก็มีการทำข้อมูลของดิจิมอนที่เป็นรอยัลไนท์ไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยครับผมจะมาถอดครับผมถอดว่ารอยัลไนท์แต่ละตัวเนี่ยเขามีอาวุธอะไรที่น่าพูดถึงกันบ้างนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนรอยัลไนท์เลยนะมันมี13ตัวครับผมบวกเข้าไปอีก1 Imperial Dramon Paladin Mode ครับนั่นคือผู้ก่อตั้งของ Royal Knight ใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกว่าดิจิมอน14ตัวที่ผมเอามานะครับบางตัวเนี่ยมันไม่มีอาวุธให้เอามาพูดในคลิปนี้ได้ครับผมต้องขอชี้แจงเรื่องนึงก่อนนะครับว่าอาวุธที่ผมจะเอามาคุยเนี่ยคืออาวุธที่มีชื่อนะครับหมายความว่าบางตัวเนี่ยเราเห็นอยู่นะว่ามันมีการถืออาวุธแล้วก็น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้ได้ด้วยอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นอาวุธที่ไม่มีชื่อผมก็ไม่แค่อยากจะบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นดาบของไอ้ตัวนี้เฉยๆนะเพราะฉะนั้นอาวุธตัวไหนไม่มีชื่อนะครับแล้วดูว่ามันจะใช้ในการต่อสู้ได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่เอามาพูดนะอันที่2ก็คือเรื่องของท่าไม้ตายนะครับบางตัวเนี่ยชื่ออาวุธแม่งคือชื่อท่าไม้ตายก็มีนะครับแต่ว่าอันไหนที่เป็นการใช้แบบว่าเป็นสร้างพลังเป็นดาบออกมาแล้วโจมตีศัตรูเข้าไปป้งอย่างเงี้ยผมก็ไม่นับเหมือนกันนะครับอันนั้นคือเป็นท่าไม้ตายและอันที่3ผมจะยังไม่พูดถึง Royal Knight ตัวที่เป็นร่าง X Antibody นะครับแล้วก็ตัว Royal Knight ที่มีการเปลี่ยนโหมดไปนู่นนี่นั่นอย่างนี้ผมก็ยังไม่เอามาพูดคุยนะเพราะถ้าเกิดว่าเอามาพูดคุยมีการบานปลายแน่นอนครับโดยเฉพาะเจ้าโอเมกามอนที่มีหลากหลายโหมดซะเหลือเกินนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะค่อยๆไล่เรียงไปให้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีอาวุธประจำกายอะไรกันบ้างแล้วก็อาวุธเหล่านั้นสามารถเอามาใช้โจมตีเป็นชื่อท่าอาวุธเลยหรือไม่นะครับหรืออาวุธนั้นเนี่ยใช้เป็นท่าโจมตีอื่นได้อีกทีนึงอย่างนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกก็ต้องมาพูดถึงท่านผู้ก่อตั้งก่อนนะครับนั่นก็คือ Imperial Dramon Paladin Mode นั่นเองครับ Imperial Dramon Paladin Mode นะครับคือผู้ก่อตั้งของ Royal Knight แล้วก็มีการลบตัวตนออกไปจาก Royal Knight มาเมื่อบรรพกาลนะครับแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญถ้าดูจากอาวุธของเขาแล้วอาวุธหลักของเขาจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Omega Blade นะครับซึ่ง Omega Blade นี้มันเกิดจากพลังของดาบของโอเมกามอนนะครับผมซึ่งโอเมกามอนเนี่ยก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเกิดจากการรวมร่างของวอร์เกรมอนแล้วก็เมทัลการูมอนออกมาเป็นโอเมกามอนซึ่งก็นับว่าเป็นดิจิมอนระดับร่าง Ultra ได้นะครับมีความแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยแล้วก็ตัวของ Imperial Dramon ดั้งเดิมนะครับมันจะมีเป็นฟอร์มมังกรแล้วก็จะมีเป็นฟอร์ม fighter ใช่ไหมครับซึ่งโหมด fighter ของตัว Imperial Dramon มีการมารวมพลังกับโอเมกามอนกลายเป็น Imperial Dramon Paladin Mode ครับซึ่ง Omega Blade นี้มันก็ไม่ใช่ดาบที่เอาไว้ฟันเฉยๆนะครับมันเป็นดาบที่ได้รับพลังของโอเมกามอนซึ่งก็เป็นดิจิมอนระดับโคตรแข็งแกร่งมาอยู่แล้วครับผมมันก็ทำให้ โอเมก้าเบลดนี้สามารถที่จะฟันศัตรูด้วยพละกำลังอันมหาศาลและทำให้ข้อมูลของดิจิมอนตัวนั้นถูกรีเซ็ตใหม่ได้กันเลยทีเดียวครับถือว่ามีพลังทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงนะครับก็ไม่แปลกอะไรเนาะแหมเป็นผู้ก่อตั้งรอยัลไนท์สักขนาดนี้แล้วนะหลังจากมีการพูดถึงตัวของโอเมก้าเบลดซึ่งมาจากโอเมกามอนนะครับก็ต้องพูดถึงโอเมกามอนเพราะโอเมกามอนเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของรอยัลไนท์เหมือนกันนะครับตัวของโอเมกามอนมีศาสตราวุธถึง 3 อย่างที่ติดอยู่กับตัวเขาเลยนะครับที่จริงมันจะมี 1 อันครับผมที่อาจจะไม่ใช่อาวุธที่ใช้ต่อสู้ซะทีเดียวนะแต่ว่ามันก็เป็นอุปกรณ์การรบอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ต่อสู้ได้นั่นคือ Brave Shield นั่นเองครับ Brave Shield เนี่ยเดิมทีมันเป็นของ War Greymon นะครับแต่ก็มีการเอามาติดสวมอยู่ที่ไหล่ของโอเมกามอนซึ่งตัวเนี้ยมันก็ช่วยป้องกันการโจมตีในอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าเราพูดถึงอุปกรณ์การต่อสู้สิ่งที่ใช้ในการต่อสู้ของตัวโอเมกามอนเลยก็จะประกอบไปด้วยแขนทั้งสองข้างของเขานะครับซึ่งเริ่มที่มือซ้ายอย่างนี้ก็จะมีเกรซอสนะครับซึ่งเกรซอสเนี่ยมันจะมีตัว digicode สลักเอาไว้ด้วยนะครับมันจะเขียนว่า termination นั่นเองนะครับหรือก็คือเป็นการลบล้าง ซึ่งมันก็มีอำนาจในการทำลายล้างแบบนั้นนั่นแหละครับทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับโอเมก้าเบลดของตัว Imperial Damon Paladin Mode อย่างเงี้ยมันก็มี digicode สลักไว้ซึ่ง digicode นั้นจะเขียนว่า initialize หรือก็คือการกลับไปเริ่มรีเซ็ตใหม่นั่นเองครับส่วนปืนที่อยู่มือขวาของโอเมกามอนอันนี้ก็คือเป็นปืนที่มีหัวเป็นเมทัลการูรูมอนนะครับซึ่งก็คือการูรูแคนนอนนั่นเองครับการูรูแคนนอนนะครับเป็นปืนที่สามารถยิงพลังไอเย็น0องศาสมบูรณ์โจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งก็เป็นปืนที่มีพลังในการแช่แข็งที่สูงมากๆเลยนั่นเองครับคือเหมือนกับว่าเอาพลังอันร้อนแรงของเกรมอนมาเป็นเกรซอสแล้วก็เอาพลังอันเย็นเยือกของเมทัลการูรูมอนมาเป็นการูรูแคนนอนอย่างนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่สมแล้วที่เป็นดิจิมอนร่างอัลตร้าตัวแรกๆของโลกดิจิมอนนะครับตัวต่อมานะครับมีโอเมกามอนแล้วก็ต้องมีอัลฟามอนด้วยนะครับอัลฟามอนเนี่ยเรียกว่าเขาก็เป็นดิจิมอนที่เป็นขั้วตรงข้ามของโอเมกามอนในหลายๆมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีที่มีความตรงข้ามกันแล้วก็รูปทรงของร่างกายที่ตัวอัลฟามอนจะมีความเป็นโค้งเว้าและตัวของโอเมกามอนก็คือจะมีความเป็นแหลมเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับตัวของอัลฟามอนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับอาวุธขั้นสุดยอดของตัวอัลฟามอนเลยก็คือดาบโอริวเคนนั่นเองครับซึ่งดาบโอริวเคนนี้นะครับมันจะมาจากดิจิมอนที่มีชื่อว่าโอริวมอนครับซึ่งโอริวมอนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการรวมร่างก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าเหมือนเป็นการเสริมพลังอีกรูปแบบหนึ่งให้กับตัวอัลฟามอนเมื่อโอริวมอนมีการกลายเป็นดาบโอริวเคนนี้ก็จะทำให้อัลฟามอนมีพลังในการต่อสู้ที่มหาศาลคือการเพิ่มพลังของตัวอัลฟามอนเนี่ยอันนี้ผมก็สันนิษฐานว่าคือด้วยความที่ดาบของโอริวเคนมันเป็นดาบขั้นสุดยอดขนาดนี้ถ้าเกิดว่าตัวของอัลฟามอนจะสามารถใช้ให้อย่างช่ำชองนะครับเขาก็ต้องมีพลังที่เพิ่มขึ้นมันก็เป็นการปรับสมดุลพลังที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งดาบโอริวเคนนะครับที่อัลฟามอนมีการใช้มีการถือนี้สามารถที่จะตบดิจิมอนร่างสุดยอดให้ร่วงหงายเพียงดาบเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วก็ตามที่มันเกิดมาครับผมตัวโอริวมอนมันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดด้วยใช่ไหมครับพอมีการมากลายเป็นดาบโอริวเคนพลังมหาศาลระดับดิจิมอนร่างสุดยอดก็อยู่ในตัวของดาบโอริวเคนอันนี้ที่จริงเนี่ยตัวอัลฟามอนนะครับเขาจะมีท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งนะดาบศักดิ์สิทธิ์เกรดาฟ้าครับซึ่งอันนี้ผมอ่านข้อมูลแล้วมันบอกว่าเป็นการสร้างวงจรเวทขึ้นมาหลังจากนั้นวงจรเวทเนี่ยก็จะยิงคมดาบมากมายโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่าถ้าอันไหนเนี่ยเป็นการใช้อาวุธของเขาในการโจมตีเป็นท่าไม้ตายอันเนี้ยนับแต่ว่าถ้าอันไหนไม่มีอาวุธเลยแต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันดูมีลักษณะเป็นอาวุธอย่างนี้ผมก็ไม่นับนะครับผมอ่ะตัวต่อมาเลยครับผมตัวนี้คือ Ulforce V Dramon ครับ Ulforce V Dramon ก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดสายของ Veemon นะครับผมซึ่ง Veemon เนี่ยเขาก็มีทั้งร่าง Armor นะครับซึ่งบอกก่อนว่าร่าง Armor ของ Veemon ที่ได้เป็น Royal Knight ก็คือแมกนามอนใช่ไหมครับแมกนามอนไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับเพราะว่าเขามีแค่เกราะทองของเขานะแต่ว่าถ้าเป็นสายของการวิวัฒนาการตามปกติเป็นร่างสุดยอดก็คือจะเป็น Ulforce V Dramon ตัวนี้ซึ่งมีเกราะ Blue Digizoid ทำให้เขาเป็น Royal Knight ที่มีความเร็วเป็นอันดับต้นๆเลยครับซึ่งตัวของ Ulforce V Dramon นะครับผมสิ่งที่อยู่ที่มือขวาของเขามันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า V Bracelet ครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างโล่แล้วก็ดาบในการที่จะต่อสู้กับศัตรูเขาได้นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวของเขาถ้าต้องการโจมตีด้วยพลังของท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะมีร่างกายของเขาที่มีสวมเกราะอยู่นะครับซึ่งตัว V เนี่ยที่อยู่ตรงหน้าเขาเนาะเราจะเห็นอันนี้ก็คือสามารถยิงพลังโจมตีที่มีชื่อว่า Shining V Force ได้นั่นเองครับแต่ว่านั่นก็คือเป็นส่วนของท่าไม้ตายไปแต่อาวุธเนี่ยให้เราเห็นว่ามันเป็นดาบคล้ายๆดาบเลเซอร์นะครับที่มีชื่อว่า V Bracelet อย่างที่บอกไปครับตัวต่อมานะครับผมนี่เลยดุกมอนครับดุกมอนก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับที่เคยเป็นคู่หูของพระเอกมาแล้วนะครับจะเรียกว่าเป็นคู่หูไหมในภาคเทมเมอร์มันรวมร่างกันเนาะก็คือกิลมอนรวมร่างกับทาคาโตะกลายเป็นดุกมอนในภาคเทมเมอร์แต่นั่นยังไม่นับว่าเป็น Royal Knight นะครับการปรากฏตัวของดุกมอนในฐานะ Royal Knight จริงๆเลยก็คืออยู่ในภาคเซเวอร์นั่นเองครับซึ่งตัวดุกมอนนะครับผมเขาจะมีอาวุธคือหอกศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าแกรมครับผมแล้วก็จะมีเป็นโล่เอจิสด้วยนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นอุปกรณ์2อย่างที่ตัวดุกมอนใช้ในการต่อสู้กับศัตรูได้เป็นอย่างดีครับซึ่งหอกแกรมของเขาเนี่ยก็สามารถไล่แทงศัตรูได้เป็นอย่างดีเนาะส่วนโล่เอจิสก็จะมีพลังในการป้องกันที่สูงแน่นอนว่าตัวของดุกมอนนะครับร่างกายโดยรวมของเขารวมถึงอาวุธของเขาก็หล่อหลอมขึ้นมาจากโครมดิจิซอยที่มีความแข็งแรงเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการต่อสู้เชิงกายภาพตัวของดุกมอนก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีครับทีนี้หอกแกรมเนี่ยครับผมมันมีความสามารถในการยิงพลังคลื่นสีฟ้าโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Royal Saber ด้วยนะครับแล้วก็โล่เอจิสนะครับไม่ใช้แค่ป้องกันอย่างเดียวนะมันมีพลังโจมตีมหาศาลที่สามารถยิงลำแสงทำลายล้าง Final Elision โจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองครับ Royal Knight ตัวต่อมาที่มีศาสตราวุธติดตัวนะครับนั่นก็คือ Lord Knightmon นั่นเองครับ Lord Knightmon นะครับผมจะมีมันจะเรียกอาวุธก็ไม่เต็มปากนะแต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆโล่ด้วยครับผมชื่อว่า พายแบงเกอร์ครับตัวของ Lord Knightmon เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเขาเป็นดิจิมอนอัศวินชั้นสูงนะครับด้วยความเย่อหยิ่งในการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันก็ฝีมือของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละที่ทำให้เขาดูมีความมั่นใจดูมีความเชื่อมั่นในคุณธรรมที่เขาบอกว่ามันถูกต้องนะครับตัวของพายแบงเกอร์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ตัว Lord Knightmon สามารถใช้ต่อสู้กับศัตรูได้ ทั้งในเชิงผมว่าเอาไปทุบก็ได้นะครับเอาไปทุบศัตรูให้แบบว่าบาดเจ็บทางกายภาพอย่างนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าตัวของลอร์ดไนมอนถ้าต้องการใช้พายแบงเกอร์อันนี้ในการโจมตีใส่ศัตรูเขาสามารถยิงคลื่นพลังที่มีชื่อว่า Agent Fear โจมตีใส่ศัตรูได้ ซึ่งคลื่นพลังนี้ก็รุนแรงสมกับที่เขาเป็น Royal Knight นั่นแหละครับดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมคือสเลฟมอนครับสเลฟมอนก็เป็นดิจิมอน Royal Knight ที่มีอาวุธที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับตัวของสเลฟมอนเนี่ยร่างกายของเขาต้องบอกก่อนนะครับว่าเขามีขาที่มันเยอะทำให้เขาสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเกราะของเขาเองก็จะมีเกราะที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ด้วยคุณสมบัติของโคลนดิจิซอยเหมือนกันครับทีนี้อาวุธกับโล่ของตัว Royal Knight ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามีทั้งอาวุธทั้งโล่แล้วก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะมาพูดถึงอาวุธก่อนนะครับอาวุธของ Slavemon จะมีชื่อว่า Muspelheim ครับผมเป็นธนูนะซึ่งอันนี้ก็คือสามารถใช้ท่าไม้ตาย Bifrost โจมตีเป็นลักษณะของการยิงธนูใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งการยิงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความถี่ในการยิงที่ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้แอบแถมให้ว่าถ้าเกิดว่าเขากลายเป็นร่าง X Antibody อย่างเงี้ยเขาจะสามารถยิงได้ถี่มากขึ้นกว่านี้นะแต่ว่าแค่เป็นตัว Slavemon ที่สามารถใช้พลังนี้ได้ก็แข็งแกร่งมากพอแล้วครับอันต่อมานะครับผมก็คือเป็นโล่ที่มีชื่อว่า Niflheim ครับโล่ Niflheim ของตัว Slavemon แน่นอนครับเมื่อมันเป็นโล่มันก็ต้องใช้ป้องกันได้เหมือนกับตัวที่ผ่านมาด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวไหนมีโล่ตัวนั้นก็เอาไว้ป้องกันได้แต่โล่ของ Slavemon มีท่าไม้ตายที่น่ากลัวซ่อนอยู่นะครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Odin Breath นั่นเองครับหรือก็คือลมหายใจแห่งเทพโอดินนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะทำให้โล่ Niflheim ของตัว Slavemon มีการพ่นไอเย็นออกมาจากส่วนโล่แล้วก็ทำให้บริเวณรอบข้างเนี่ยถูกแช่แข็งไปเรื่อยๆนั่นเองครับถือว่าเป็นโล่ที่ใช้ป้องกันก็โคตรดีนะครับแต่ว่าพอใช้เป็นในฐานะอาวุธและใช้ท่าไม้ตาย Odin Breath อย่างนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็น่าพูดถึงมากนั่นคือเครเนียมอนนั่นเองครับเครเนียมอนนะครับผมเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดเป็น Royal Knight ตัวแรกที่เผชิญหน้ากับพวกมาซารุในภาคเซเบอร์นะครับซึ่งถ้าเอาโปรไฟล์ของเขาแล้วเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไอตัวนี้ก็มีโล่กับอาวุธเหมือนกันครับคือแบบ Royal Knight หลายๆตัวนะสังเกตละมีทั้งโล่มีทั้งอาวุธที่ใช้ต่อกรกับศัตรูนะครับเรามาดูอาวุธกับโล่ของตัวเครเนียมอนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวอาวุธก่อนเลยนะครับนี่คืออาวุธของตัวเครเนียมอนจะมีชื่อว่าคราวซอรัสครับผมซึ่งอันนี้มันก็เป็นหอกที่แบบดูน่ากลัวมากนะครับผมมี2ด้านซะด้วยสามารถฟาดไปฟาดมาทำให้ศัตรูบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องได้นะครับแต่ก็สามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Envouse นั่นเองครับซึ่งท่า Envouse นี้นะครับผมตัวเครเนียมอนเขาก็จะควงหอกอย่างรุนแรงแล้วก็สร้างคลื่นพลังโจมตีเป็นวงกว้างใส่ศัตรูได้นั่นเองครับส่วนโล่ของเขานะครับผมโล่ของเขาเนี่ยถูกล้อมากเลยนะครับเป็นโล่อวารอนโล่ที่แข็งแกร่งมากๆไม่มีสิ่งใดสามารถมาทำลายมันได้ยกเว้นหมัดของมาซารุครับ <laughs> นะครับในภาคเซิร์ฟเวอร์คือโมซะอย่างดีเลยนะแต่ว่าโล่อวารอนนี้ก็โดนต่อยซะแตกเลยครับแต่ถ้านับตามเนื้อเรื่อง lore story ตามข้อมูลสารานุกรมแล้วโล่นี้ถือเป็นโล่ที่มีความแข็งแกร่งอย่างมหาศาลนะครับผมก็อธิบายได้ด้วยคำสั้นๆแบบนี้นะแล้วมันก็สามารถใช้ท่าไม้ตายท่าหนึ่งที่มีชื่อว่า God Breath ครับผม God Breath นะครับเป็นท่าไม้ตายที่ตัวของเครเนียมอนจะมีการเสริมพลังให้กับตัวโล่ของเขาโล่ของเขาจะเป็นอมตะไร้ซึ่งการทำลายได้เป็นเวลาถึง 3 วินาทีครับผมซึ่ง 3 วินาทีมันก็สั้นนะ Royal Knight ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Examon ครับ Examon ก็เป็นดิจิมอนโคตรพ่อโคตรแม่มังกรเลยนะครับมันเป็นรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่ามันเป็นดิจิมอนที่อยู่บนจุดสูงสุดของดิจิมอนมังกรครับซึ่งตัว Examon เนี่ยเขาก็มีขนาดที่มหึมามากๆเลยนะครับเรียกว่าโลกดิจิตอลยุคแรกเนี่ยแทบจะไม่สามารถเก็บข้อมูลของเขาได้เลยแต่ว่าพอมีการอัปเกรดเวอร์ชันไปปุ๊บโลกดิจิตอลก็สามารถที่จะรองรับดิจิมอนตัวนี้ได้แล้วนั่นเองครับซึ่งตัวของ Examon นะครับผมก็มีโล่กับอาวุธอีกแล้วครับโอ้สุดยอดจริงๆนะแต่ว่าโล่ของ Examon ขอพูดถึงก่อนนะครับโล่ของ Examon เนี่ยเป็นโล่ที่น่ารักจริงๆเลยนะครับมันไม่ใช่โล่ที่เขาถือแต่มันเป็นโล่ในลักษณะของปีกครับโล่ในลักษณะของปีกอันนี้นะครับผมมันจะมีชื่อว่า Scarlet Wolf ครับ Scarlet Wolf นี้เป็นปีกที่อยู่กับตัวของ Examon และมันมีคุณสมบัติเป็นโคลนดิจิซอยนอกจากนั้นแล้วนะครับปีกอันนี้ที่ติดโคลนดิจิซอยอันนี้มันมีคุณสมบัติมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองครับสามารถที่จะช่วย Examon ต่อสู้ได้เวลาที่มีการต่อสู้รอบด้านอย่างนี้ปีกมันจะคอยช่วยตัดสินใจให้ว่าควรจะหลบไปทางไหนดีและตัว Examon ก็จะสามารถแบบว่าล่องลอยไปตามปีกที่ support การต่อสู้ได้เป็นอย่างดีครับและบางครั้งเนี่ยปีกของตัว Examon ก็สามารถที่จะเอามาคลุมตัวเพื่อเป็นโล่ป้องกันการโจมตีได้แล้วก็อย่างที่บอกครับมีโคลนดิจิซอยแบบนี้มันก็ป้องกันการโจมตีได้ดีเป็นแน่แท้ครับผมทีนี้อาวุธหลักของเขานะครับจะเป็นหอกที่มีชื่อว่า Ambrosius ครับหอก Ambrosius ของ Examon นะครับก็สามารถใช้แทงศัตรูได้อันนี้ก็คือเป็น basic ที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับแต่ว่ารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพวกอาวุธของ Royal Knight มันไม่ใช่แค่ฟาดฟันอย่างเดียวนะสิครับมันมีกระสุนไวรัสที่ฝังอยู่ในหอก Ambrosius อันนี้เป็นจำนวนมหาศาลนะครับซึ่งอันเนี้ยตัวของ Examon เขาสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Avalon Gate นะครับผมซึ่งจะสามารถยิงกระสุนไวรัสจำนวนมหาศาลฝังเข้าไปในร่างกายของศัตรูแล้วก็ร่างกายของศัตรูจะค่อยๆถูกย่อยสลายแล้วก็ถูกทำลายไปนั่นเองครับเรียกว่าเป็น Royal Knight ที่ทรงพลังและน่ากลัวด้วยประการฉะนี้มากๆเลยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกศาสตราวุธต่างๆของ Royal Knight วงเล็บที่มีชื่อให้เราเอามาพูดได้นะครับอย่างตัวดูฟมอนอย่างเงี้ยครับผมไอตัวที่เป็นคล้ายๆเสือดาวอ่ะไอตัวนั้นก็คือเหมือนจะมีดาบแล้วก็มันสามารถใช้ดาบในการต่อสู้ในการโจมตีได้นะครับแต่ว่าดาบที่มันโจมตีอ่ะมันออกมาเป็นชื่อท่าครับว่าเป็นครบดาบแบบนี้โจมตีแบบนี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ชื่อดาบของตัวดูฟมอนแต่อย่างใดครับหรือกระทั่งตัวแกงคูมอนหรืออย่างเจสมอนอย่างเงี้ยเขามีฮิโนคามุยนะครับซึ่งอันนั้นอ่ะมันเหมือนกับเป็นคู่ที่ร่วมมือกันต่อสู้ช่วยต่อสู้ได้อีกทีหนึ่งมากกว่าครับจะไม่ใช่อาวุธอย่างเป็นทางการหรือกระทั่งตัวเจสมอนเขาก็มีดาบของเขานะครับแต่ดาบของเขาเนี่ยมันเป็น digicode มากกว่าที่จะเป็นชื่อครับผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้อย่างเป็นทางการนั่นเองนะส่วนถ้านอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดาบอาวุธโล่หอกอะไรต่างๆนานาของไอ้พวก Royal Knight เหล่านี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือมีข้อมูลเสริมตรงไหนหรือยังมี Royal Knight ตัวไหนอีกที่มีอาวุธที่ผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับก็สามารถมาเม้นเสริมกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้รายการออกอาวุธในตอนหน้าจะเป็นอาวุธอะไรท่าไม้ตายไหนจากอนิเมะอะไรก็ต้องรอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ